สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันเช่นเคยนะคะ ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้วนะคะเด็กๆ วันนี้มิสก็จะพาเด็กๆมาฟังนิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันปีใหม่ ไหนใครอยากฟังบ้างเอ่ย ถ้าอยากฟังแล้วเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ กุ๋งกิ๋งแสนเบิกบาน เตรียมจัดบ้านไว้รับรอง รวมมิตร ญาติพี่น้อง ร่วมฉลอง ส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหาร ทั้งคาวหวาน จัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้ เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพร่าง สว่างไสว ระยิบระยับ ประดับไฟ สวยจับใจ รับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกันขมีขมันตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบาน รอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกล มาพบหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำ สำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ๋งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามา นับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง สี่สามสอง พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกข์หมดไป สุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ๋งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพริ้ม ยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ หนึ่งมกราขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันปีใหม่ สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะว่าตัวละครในนิทานเรื่องนี้มีใครบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ กุ๋งกิ่งนะคะ แล้วมีใครอีกนะ เก่งที่สุดเลยค่ะ มีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วใครอีกคะเด็กๆ เยี่ยมยอดเลยค่ะ แล้วก็มีญาติพี่น้องของกุ๋งกิ่งนั่นเอง เด็กๆเก่งที่สุดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะเด็กๆ